สบายดีทุกคนทักทายสบายดีพี่น้องปองปาย วันนี้จะพาเบิ่ง สภาพน้องของเฮาเนาะทุกคนเนาะ เมื่อวานนี้น้ำฝนตกแห้งเนาะพี่น้อง นี่เนาะ น้องเขาก็น้ำท่วมให้ว่าเลยพี่น้องเอ้ยนี่ น้ำก็ขึ้นให้ว่าพี่น้องนี่ ชื่อว่านี่ทุกคนน้ำในน้องเฮา นี่จะเป็น สวน <laughs> ตอนนี้จะเป็นไหนาในสวนน้ำท่วมนี่พี่น้อง ก็เลยจะเป็นไหนาเนาะ เฮ็ดเป็นไหนานี่ จุดนี้เราเลาะมาพี่น้องเห็นเลาะ สภาพพี่น้องเลาะแคบน้องวันนี้ทุกคน เลาะแคบน้องยามแรง โอ้หอยขึ้นลายนี่พี่น้องหอยจูบนี่พี่น้องนี่ วันนี้เราเลาะแคบน้องยามแรงนะทุกคนนะ ไปพายเบิ่งน้อง บรรยากาศน้องเฮานี่พี่น้อง ชิว่านี่เนาะ น้องยามแรงของพวกเรา น้ำท่วมหมดเลยนะ ขึ้นเมื่อวานนี่น้ำจะออกพี่เลยพี่น้องขึ้นเพิ่นเบิดนี่ นะขึ้นเบิดท่วมเบิดนี่พี่น้อง มึงยังเลยได้วานน้ำฝนตกแห้งเนาะ เมื่อวานนี่เซโนเฮาฝนตกท่วมหนักในวานนี่พี่น้องเอ้ย นี่นะ สิพาเบิ่งอ้ายเฮาเพิ่นเฮ็ดหยังเด้ นี่จะเป็นนาเขาพี่น้อง เนาะ หมูมันดำนาใส่เบิดเท่านี้พี่น้องเนาะเป็นนา เนาะนี่เป็นไรให้เติบ เก็บผักกระเฉดบ่อ้าย
แล้ว ผักกระเฉด
คุณ
เลี้ยงตาย
เลี้ยงกระต่าย อ๋อมีกระต่ายได้พี่น้อง คนเลี้ยงกระต่าย นี่เนาะ
เสร็จแล้วกระต่าย
ผักกระเฉดเก็บผักเก็บหญ้าไปให้กระต่ายจักโตกระต่ายฮะ
ตาย
ฮะ
โต
8 โต ผักกระเฉดยอดกระเฉดอ่อนนี่พี่น้อง เพิ่นสิไปให้กระต่ายเพิ่นเนาะกระต่ายเพิ่นชอบกินกระเฉด <laughs> เชื่อมานี่พี่น้องคลิปยามแรงเราในช่อง YouTube เหมือนเดิมทุกคนจ๋า ไม่ต้องอะไรมากมายถ่ายไปเรื่อย ลงไปเรื่อยทุกคน เมื่อวานที่น้ำท่วมเมื่อที่พี่น้องขึ้นมัดเลยปุ๊บปุ๊บ โอ้ไปเลยน้ำท่วมมาไปแล้วเมื่อวานน้ำท่วมเซโนพี่น้องเอ้ย
โรงงานกันจน บ่กล้าหยอดตีนลง
ไฟช็อตบ่
ยันไฟช็อตแล้ว
บ่เป็นโรงงานอยู่เพิ่นยันไฟช็อตว่าน้ำท่วมกันท่วมเมื่อวานนี้ไอ้
ท่วมวานนี้
เมื่อวานอยู่ห้องงานเพิ่นก็น้ำท่วมนะทุกคนเนาะนี่อ้ายเฮา บ่ได้เห็นกันโดนไปได้สบายดีอยู่บ่
เออสบายดี อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแฮงเข้มแข็งนำด้วย กำลังสิมีข่าวดีได้เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย มอได้แล้วนี่ <laughs> เตรียมไปเด้อกระต่ายเด้อ
ฮะ
สิไปกินกระต่ายแล้วเด้อ
กระต่ายนะ เตรียมซีโต๊ะกระต่ายหันเตรียมไว้ให้ กินอยู่งานโลดสบาย บ่ไปหลาย
กินกระต่าย ใกล้ได้ เดือนเก้านี่ปั๊บเลยแล้วนี่ นะพี่น้องนะ อันนี้ ประมาณท้ายเดือนเก้ามันจะมีข่าวดีละเพิ่น อ้ายเฮา บ่ท้ายก็เดือนเก้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ้ายเฮาสิมีข่าวดีแล้วเพิ่นว่า
อบกิน น้องอบ
เพิ่นสิแต่งงานใหม่ เพิ่นสิแต่งงานใหม่อ้ายเฮา นี่เนาะ
อบคักๆกินเย็นๆโลด
ปุ๊บบอก กับลาบอะไรแซ่บกระต่ายเนี่ย
ฮะ
ปุ๊บกับลาบอะไรแซ่บกว่ากัน ลาบก็เป็นบ่
เห็น ลาบกระแซ่บครับไปแซ่บ
แบตก็สิเบิดเลยทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ <laughs> บริษัทแบตพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มันจบแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง จบด้วยบรรยากาศน้องของเราวันนี้ทุกคนจ้า ว้าบนี่พี่น้องเนาะ ว้าบยามแรงจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บายบาย สำบายดี